อยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนกลางวันหรือกลางคืนหรือว่าชอบเวลาไหนของวันมากที่สุด
จริงๆเป็นคนทั้งกลางวันกลางคืนก็เป็นคนตลอดนะไม่เคยแบบกลางคืนแปลงร่างเป็นหมาป่าไม่เคยแบบกลางคืนแปลงร่างเป็นหมาป่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่
พี่บอสครับ เย่
อืม
เออเราจะให้พี่บอสเนี่ย
อืม
ช่วยอธิบายคำที่เราบอกเป็นสิ่งแรกที่ขึ้นมาในหัวเลย
อ๋อโอเค
เออแบบเหมือนถามเร็วตอบเร็ว
อ่ะเหรออ่ะเล่นเกมเหรอโอเคมา
ลองเออเป็นเกมแบบเลยสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อ่ะโอเค
พีพี
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม
เออ
เขาเป็นตัวของตัวเองสวย
อืม
คือเขาแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นแหละคือเขามีความเป็นตัวของเขาแล้วเขาก็มั่นใจในสิ่งที่เขาเป็นอะ ทั้งแบบทัศนคติของเขาการแต่งตัวหรือความมั่นใจ วิธีการใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยเออมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เหมือนกันนะพี่เหมือนเป็นโมเดลที่แบบเฮ้ยจริงๆเรามั่นใจแบบเขาได้อะ
อืม โอเคบิลกิน
emotional
อืม
บิวกิ้นเป็นคนที่แบบว่าคือเขาเป็นคนรู้สึกเยอะ
ตบเบาๆเอง
จะร้องไห้ทำไม อ้าว
อย่า
ไม่
อ๋อของตั้ม
อะไร
ไม่ต้องรอ
เช่นแบบ กินร้องไห้แล้ว
จริงเหรอ
ขนาดนั้นเลย กอด บิวกิ้นเก่งมากลองพี่ว่าเป็นแบบ emotional sensitive อะหรือแบบกินแบบนี้ไม่ดีเลยนะแบบมึงต้องไปทำมาใหม่เครียด
เย้
เอ
ไม่เป็นไรนะครับ
อ
อ่ะเริ่มที่พีพีก่อนคือพอพี่บอสพูดถึงเราด้วยคำว่าเปรี้ยวเนี่ยคือมันต้องรู้สึกยังไงนะ
อ่ะ
ก็ รู้สึก <laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนเปรี้ยวนะที่จริงอ่ะ ก็ปกติอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อย่างที่พี่บอสบอกแล้วว่าพีพีมีความคิดเป็นของตัวเองสูงไงเปรี้ยวในที่อาจจะแบบว่าแปลว่ามั่นใจที่ไม่ใช่กลิ่นเปรี้ยวเหมือนที่พี่บอสบอกเมื่อกี้ไม่ใช่
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่กับพี่บอลคล้ายๆกันด้วยมั้งหมายความว่าแบบความชอบเราอะไรๆแบบอะไรหลายๆอย่างเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงพี่บอลส่วนหนึ่งทำให้พี่มั่นใจมากขนาดนี้หมายความว่า
อืม
ถ้าไม่มีพี่บอลก็รู้สึกพี่ก็รู้สึกว่าพี่คงไม่ ก็คงไม่มีพี่วันนี้หมายความว่าพี่คงไม่ได้มั่นใจขนาดนี้
อืม
น่ารักแล้วบิวกิ้นนะครับได้ยินพี่บอสพูดถึงพีพีด้วยคำว่าเปรี้ยวเนี่ยอันนี้คือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยครับเห็นด้วย เขา บางทีเขาไม่อาบน้ำมามันก็มีบ้างอะไรเงี้ย บางทีเขาไม่อาบน้ำมามันก็มีบ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
But did you just joking for real though? Billkin.
ผมอาบน้ำเช้าเย็นผมอาบน้ำเช้าเย็นผมอาบน้ำทุกวัน ไม่รู้ให้เขาตอบเอง
อาบก็อาบเช้าเย็นนะครับแต่ว่าบางวันถ้าแบบ เหนื่อยๆมากๆแล้วกลับบ้านดึกๆ ก็นอนเลยอะไรเงี้ยก็นอนเลยอะไรเงี้ย